สวัสดีค่ะ ปวดหัว ปวดหัวมาเศร้าเถอะไหม โอ้ย ก็บริยาวีผมดอกวีเธอเดี๋ยวเราก็มัดยอกนี่แหละ ถ้าผมยาวก็สิงอแงงุดหงิดตามอายุเห็นไหม ปวดหัวได้แต่คอย หาหมองเบา ซื้อเลขบอกกลับเนาะ ซื้อ ซื้อกับผู้ลางคนนะเดี๋ยวไปบอกบ่ได้เดี๋ยวตำรวจไปจับเขาเจ้า เขาก็ซื้อหลายเจ้าอยู่ลักษณะเดียวกันนี่แหละก็ซื้อบ่หลายดอก พ่อได้รุ่น น้องเลยบอกว่า แม่แม่บอกกันบนแน่บ่ว่าสั่น ซื้อกับสาวขอนแก่นจากผู้หนึ่งซื้อบ่หลายดอกซื้อพ่อได้รุ่นก็ซื้อกับเจ้าอื่นนำสินะ เพราะเจ้าของเนี่ย <coughs> เป็นคนที่แบบ ปวดหัว ปวดหัวเป็นอาทิตย์แล้วนะ ว่ามันเพิ่งมาปวดได้ปวดปวดให้หายมา สิบอกเรื่องไหนบอกเรื่องเลข ต้องสิบอกเรื่องดอกไม้ไม่ผิด คนเฮานี่เนาะอยู่โดนสุดได้บ่ได้ไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เด้อเออบอกเรื่องเลขก่อนก็สิเว้าเรื่องดอกไม้มีพิษอืม ดอกไม้มีพิษ อันนี้เรื่องจริงแล้วก็ซื้อเลขก็บ่ถูกอันนี้ก็เรื่องจริงจ้ะ ซื้อเลขเขาก็บอกอยู่ว่าบ่เอาบนแน่บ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 ่ ล่างก็ถูกดอกสั่น หักนะนี่ยังบ่ได้โอนเงินให้เขา งวดจนงวดนะ มาที่นี่ ค่อย ซื้อก้อนอันนี้อยู่ประมาณมื้อนี้ แล้วก็คิดว่าซื้อทิ้งไว้งั้นแหละเออที่แน่เจ้าของขอแล้วเขาก็เชื่อว่าทุกคนที่ซื้อน่ะมีความหวังถึกน้อยถึกหลายถือว่ามันเป็นเงินอ่ะ เงินนำโชคสินะไผก็อยากได้มา โอ้ เศร้าจักสิบห้ามื้อ <laughs> พักสิบห้าวันพอ ฝนตกด้วยจ้าอยู่นี่ฝนตกวันนี้ไปตลาดมาแล้วเอารถแม่ย่าไปแม่ย่าเอารถมาส่ง แล้วแม่ย่าเอารถมาส่งเราไปซื้อของแล้วก็ไปครับเอาแม่ย่าแม่ย่าก็มาถิ่มมุข่อยไว้ก็เพิ่นก็กลับบ้าน บอกเรื่องดอกไม้มีพิษนะรู้ไหมดอกไม้อะไรมีพิษ โอ้ยแว่นนี่สินะ เดี๋ยวขอไปเอาแว่นก่อนนะ วันนี้สาวันนี้สาทำสาผัว สาผัว ทำกับข้าวให้นะคะอยู่ในครัว เป็นตา อันขาดียังใส่หายยังพออยู่ สวัสดีค่ะ ยันไปเห็นแล้วแล้วสิแล้วสิงอแงเป็นผู้ชายที่งอแงสิซับมากอกเราสิมางอแงอย่างเท่าสลาภาพเราสิมางอแงนะ ก็ ซื้อเลขก็บ่ถูก นายต้องไปถอนดอกไม้ออกเพราะเขาบ่แน่ว่าอาจจะแพ้ต้นไม้นี่ก็ได้ ดอกไม้มีพิษต้องไปถอนคอยคอย คอยตัดหญ้าคอยยังเหลือไว้อมยอมอมยำเพราะว่าดอกมันงามนะ ผัวข่อยก็บ่ค่อยบอกข่อยเธอว่าดอกนี่มันมีพิษเด้อให้เธอตัดทิ่มเลยหรือหรือบอกก็เอาอ่าสเปรย์ไปฉีดให้มันตายเรื่องสินะให้มันตายหอนห่างหอดโค่นสินะปล่อยมันขึ้นมาอีกสินะ มื้อนี้ฝนมันตกข่อยเลยคิดว่า ยันหญ้ามันตายน้ำก็เลยสิไปถอนออกนะถุงมือเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะดีใจนำเด้อผู้ใดถึกเลขข่อยนี่ เหงื่อบ่ออกอันคิดแต่แรกบ่ออกงามขานั่นบ่ออกขาหนีบนั่น บ่ได้เงินเขาดอกสวัสดีค่ะเจ๊จอย แพนด้ากัญญาบุญเกตสวัสดีค่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ หนูมีไอรณี เห็นว่าเขาอ่านภาษาไทยออกด้วยอาจจะอาจอาจจะอ่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ถุงมือเราเป็นคนอนามัยหลวงคุยโทรศัพท์ก็ต้องใช้ถุงมือ จะกำจัดดอกไม้ให้มันมีพิษดึงออกคู่หมองเลยผัวข่อยให้ ขาหักแล้วจ้ะนี่ โอ้ดีใจนำเด้อผู้ใดถึกเลขก็ได้คืนฮอดเด้อจ้ะขอบคุณค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงกับคนที่เขาคิดถึงเรานะคะ ผู้ใดเขาบ่คิดถึงเนี่ยบ่ต้องไปคิดถึงเขาจ้าคิดฮอดคือกันละจ้า <laughs> เอา ยอดนครหวัดดีค่ะ เลขนี่ ข่อยซื้อบ่หลายต้องข่อยเขียนหลายแล้วก็ข่อยก็ บ่ได้เชื่อในในในบุญวาสนาเจ้าของสิสิได้เรื่องเลขจังซี่นะถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่ได้เงินเนี่ยสินะ ก็ฝันเนาะ ฝันว่า ข่อยตีเอานะศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ข่อยตีเอาแต่ข่อยซื้อตารางเนาะ บ่ได้ซื้อบน ข่อยฝันว่ามีคนมาจับนมข่อยบอกให้ผัวข่อยฟัง ข่อยฝันว่ามีคนมากำนมข่อยข่อยเลยคิดว่ามันเป็นห้า นมนี่ข่อยตีเอาเองข่อยบ่ได้เบิ่ง Google ข่อยตีว่ามันเป็นศูนย์ แต่เลขเนี่ยข่อยซื้อหลายก็หนีบ่แม่นซื้อแต่ศูนย์ห้าไอ้บ่แม่นซื้อแต่ห้าศูนย์บ่ซื้อลาง เขาถือว่า ไม่อยากไปโชว์นะผัวเขาโอ้ยทำกับข้าวใส่เสื้อคลุมหนาวผู้เฒ่าเนาะ แล้วหนาวเป็นได้พ่อใหญ่นี่ ก็ บ่ถือเลข บ่ถือจ้ะถึงจะตัวเหมือนกันแต่คนละที่ละทางมันก็ไม่ถูกนะคะ เรื่องสิได้เข้าป่าเก็บหมังใหม่แล้วอ่อนแอ อ่อนแอไม่ได้ค่ะต้องไปทำมาหารับประทานนะคะ ถึงสิได้ไปประบูไหนตะล่างหมอไหนตะล่างลูกก็ไปทุกที่พระแดนและชีวิตตอนนี้ ช่วงนี้คนก็เก็บหมังใหม่ได้เขาก็ไปเก็บอาจมาจุนเจือ ดีกว่าไปหาอย่างเลยจังซี่นะ ถ้าสิได้ไปบ่ล่ะไหนจะเรื่องลูก ไหนจะ อ่าตารางหมอหมอ เสียตารางใดคอยคอยอย่าออกจากนี่แน่นะเขาสิไปพุ่นละสองสามร้อยกิโลพุ่นละไปหาเลาะ โซซื้อดอก ในตารางลูกอีก เขาก็เจ็บคอก็ปวด มันพ่อทนได้อยู่กับมีแห้งเฮ็ดอยู่กับหาไปหาเนาะ แต่คนเขารวยเขายังเขาปลาเก็บมังใหม่พวกเขามีธุรกิจรวยๆนั่น เฮานี่ยังบ่ได้รวยเฮาก็ต้องหาเดี๋ยวว่าแม่นหาให้รวยหาให้กินไปมื้อๆจ้ะ อีหลีชีวิตอยู่ฟินแลนด์นั่นคุยรู้เรื่องสินะคนไทยที่อยู่ในฟินแลนด์น่ะคุยรู้เรื่อง บ่ต้องมาแบบอธิบายสาธิตแบบรู้เรื่องนะสินะคนไทยที่อาศัยอยู่นี่ รู้เรื่องจ้ะถ้าบอกว่าอยู่ในฟินแลนด์น่ะ พออยู่พอกิน คิดอย่างนั้นเสมอ ชีวิตอ่ะ อันนี้ก่อนพวกเขาใช่ไหม Mä menen ottaa pois toi kukia. Tarvisiko minä auttaa?